สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่กำลังมองหา everyday bag นะคะ เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ทุกวันนะคะ โดยที่แบบว่า อุ้ยไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าเลย เอาแบบว่าใช้งานได้คุ้มนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะคะ ต้องนิ่มและก็เบานะคะ อันนี้แอนก็ขอแนะนำนำเสนอเรื่อง Thunton เลยค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากจริงๆเลยค่ะ นี้แอนตัดขึ้นมาอยู่สามสีนะคะ ก็จะเป็นสีนูดนะคะ สีนี่เลยแดงไวน์นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็น signature ของแบรนด์แอนเลยนะคะ ที่บอกเลยว่าลูกค้าต้องมีกันไว้ทุกบ้านนี่ ตัวนี้เป็นอะไรที่ขายดีมากนะคะ ยอดขายหลายพันใบมาก ตัวนี้นะคะมาพร้อมหนังรองบ่าแบบนี้เลยสะพายแล้วไม่ต้องกลัวปวดไหล่นะคะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำหนักของเขาเบามากๆเลย น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กรัมแค่นั้นเองนี่ ตัวนี้เราได้หนังแกะแท้ไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ที่ สามสิบ เซนหรือว่า สิบสอง นิ้วนั่นเอง ภายในเราซับหนังแกะหมดเลยค่ะ นี่เราใช้หนังแกะแท้ทั้งใบ ดูความนิ่มความเบาของเขาสิหูเนี่ยแค่จับสัมผัสก็บอกแล้วว่าตัวนี้เบาจริงค่ะ นี่เห็นไหมกดเข้าไปนี่เห็นไหมตัวนี้เราได้หนังแกะแท้ทั้งใบไม่เคลือบและไม่ผสม พี ยู นะคะ เดี๋ยวนี้มันเป็นหนังออกมาใหม่ๆกันเยอะ อันนี้ต้องระวังโดนหลอกกันก็มีนะคะ ตัวนี้เราได้หนังแกะแท้ทั้งใบอ่ะให้สัมผัสดูเลยนี่เห็นไหมมันนิ่มไม่ย้วยนะคะ ตัวนี้นี่เห็นไหมสวยมาก แล้วฐานรองก้นให้เรียบร้อย ฉะนั้นบอกเลยว่าลูกค้าใส่ของเยอะใส่ของจุไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวก้นจะย้วยหรือเปล่าไม่เป็นนะ ตัวนี้สวยมาก ไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ นี่ สิบสอง นิ้ว สามสิบ เซนนั่นเอง ตัวนี้ใส่ของได้จุเลย ใส่เป็นพวก iPad ได้ลูกค้าที่หา กระเป๋าใส่ iPad อยู่บอกเลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นเลยที่ตอบโจทย์มากสะพายขึ้นไหล่กำลังพอดีเลยนี่เห็นไหมหรือว่าจะสะพาย cross body ก็ได้นี่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะนี่ตัวนี้ใช้เป็น everyday bag ได้สบายมาก นี่ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนกระเป๋าเลยนี่ สวยเก๋แบบนี้มาพร้อมโปรโมชั่นราคาเบาๆอีกแล้ว เห็นแบบนี้นะ บอกเลยว่าปกติอะทั่วๆไปที่เราเห็นนะ ถ้าเป็นหนังแกะราคานี้หาไม่ได้แน่นอน เพราะว่าอันนี้เราขายราคาส่งนะคะ ราคาจับต้องได้กันทุกคนเลยนี่ แล้วราคานี้บอกเลยว่าถูกจริงไม่ถูกหลอกแน่นอนตัวนี้นะคะ เป็นหนังแกะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสอง นิ้วจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท จะส่งให้ฟรีเลย นี่มี สาม สีด้วยกันนี่ตัวนี้เลย สิบสอง นิ้วหนังแกะแท้ลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกโอนอยากจะเก็บเงินปลายทางก็ทักแชทได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย หรือว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ส่ง Messenger ให้ถึงบ้านภายในหนึ่งชั่วโมงอันนี้ก็ทักแชทได้อีกเช่นกันค่ะ จะส่งให้ได้ตลอดเลยแอหรือว่าลูกค้ามาหน้าร้าน นะคำคำครับมาหน้าร้านหน้าร้านมีทุกแบบเลยนะ สี่ร้อยกว่าแบบพร้อมส่งค่ะนี่ตัวนี้ หน้าร้านเราอยู่ที่สะพานกรุงธนมากันได้เลยค่ะ หน้าร้านเปิดทุกวันนะคะ หรือว่าจะสอบถามเส้นทางอะไรอย่างนี้ก็ทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่สวยมากเลยเนาะนี่เห็นไหมสีนั้นก็มีสีนูดก็สวย หรือก็สีดำ